นี่คือวิดีโอและรูปภาพที่ได้จากมือถือราคาหลักหมื่นต้นๆนะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy A55 5G และ Samsung Galaxy A35 5G นะครับ มือถือราคาหลักหมื่นต้นๆ ที่ได้คุณภาพมาเต็มเปี่ยมมากๆเลยนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้งานกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ หลังจากคลิปก่อนที่เราได้พูดถึงเรื่องสเปคกันไปหมดแล้ว เรามาดูกันบ้างดีกว่าว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง แต่ว่าสำหรับใครที่อาจจะมาดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับผมก็จะแปะเรื่องของสเปคไว้ใน description ให้คนได้ดูกันนะผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าการใช้งานในแต่ละรูปแบบของ Galaxy A55 แล้วก็ Galaxy A35 5G 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปเริ่มทีละเรื่องกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทีละรุ่นกันดีกว่านะผมเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยไม่สับสนกันนะเดี๋ยวรุ่นแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือ Galaxy A55 5G ตัวนี้นะครับผมซึ่งรุ่นนี้นะครับผมก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เขาชูจุดเด่นเรื่องของการได้กล้องนะผมการถ่ายคุณภาพ 4K วิดีโอ 4K เนี่ยให้ชัดมากยิ่งขึ้นถึง 4 เท่าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายกล้องหลัง 3 ตัวกล้องหน้า 1 ตัวเนี่ยสามารถถ่าย 4K ได้หมดเลย แล้วก็กล้องหลักด้านหลังเนี่ยสามารถถ่าย 4K HDR ได้นะครับผมได้ลองไปถ่ายภาพในหลากหลายรูปแบบอยู่เหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพ outdoor ถ่ายภาพ indoor กลางวันกลางคืนเนี่ยก็ได้ลองทดลองหมดแล้ว คุณภาพภาพที่ได้มาก็คือคุณภาพเลยนะครับแต่ว่าเรื่องนึงที่อยากจะบอกให้ทุกคนก่อนนะผมเผื่อใครจะซื้อไปก็อาจจะต้องได้รับรู้ก่อนนะว่าในปีนี้เนี่ย Galaxy A55 5G ตัวนี้นะผมเขาจะมาในโหมดโทนสีที่เป็น natural tone หรือว่าโทนที่มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับมันเลยทำให้มือถือตัวนี้เนี่ยเวลาถ่ายภาพออกมาแล้วเนี่ยภาพมันจะไม่ถูกเร่งแสงเร่งสีให้มันดูฉูดฉาดมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาเรากดภาพแชร์ออกไปเนี่ยมันจะได้ภาพที่เป็นภาพจริง ๆ ที่เราเห็นที่เป็น natural ธรรมชาติจริงๆนะครับแต่เวลาเอาไปถ่ายรูปจริงๆทุกคนก็จะดูนะว่าสีท้องฟ้านะครับผมที่ได้มามันก็ยังมีความสวยงามตามธรรมชาติจริง ๆ เลยนะครับอันนี้คือเป็นบรรยากาศจริง ๆ ที่ผมไปถ่ายคือท้องฟ้าเป็นสีแบบนี้เลย แล้วก็ถ่ายภาพมาก็ได้แบบนี้เลยนะ แล้วก็เรื่องของความละเอียดต่างๆเนี่ยคือได้มาอย่างคุณภาพเลยนะครับ ก็ถือว่ากล้องที่ได้มานะผมกล้อง 50 ล้านที่ได้มาเนี่ยก็คือทำได้ดีเลย เรื่องการถ่ายภาพไปแล้วเนาะว่าเรื่องโทนสีอะไรต่างๆ การถ่ายวิดีโอก็มีตัวกันสั่น OIS นะผมแล้วก็มี Super Steady นะครับ Super Steady เนี่ยต้องเปิดไหมเวลาใช้โหมดทั่วไปจริงๆ เขาบอกว่าไม่ต้องเปิดไม่จำเป็นนะผมการที่เราจะใช้โหมด Super Steady เนี่ยก็ต่อเมื่อที่เราไปเล่นกิจกรรมที่มันไม่นิ่งจริงๆ อย่างการขับรถ ATV หรือว่ากิจกรรมที่มันต้องมีการเกิดการสั่นไหวรุนแรงต่างๆเนี่ยก็สามารถเปิด Super Steady ได้ ถ้าเป็นกิจกรรมทั่วไปการเดินการวิ่งต่างๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิด Super Steady นะครับก็สามารถกันสั่นได้ดีแล้วนะครับตัวนี้อย่างที่เขาบอกว่าจุดเด่นของการถ่ายวิดีโอที่เป็น 4K เนี่ยคมชัดขึ้นถึง 4 เท่าเนาะแล้วก็อีกอย่างที่เขาการันตีคือเรื่องของการที่เราสามารถ crop ภาพแคปภาพจากวิดีโอนะผมมาเป็นรูปภาพเอาไปโพสต์บน Social Media ต่างๆ เอามาใช้งานเป็นรูปภาพต่างๆนะแคปจากวิดีโอมาใช้เนี่ยก็ยังคมชัดเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอแคปมาแล้วยังคมชัดเหมือนเดิมตามที่พูดหรือเปล่าตามที่เขาโฆษณามาจริงหรือเปล่านะผมได้ลองใช้มาแล้วแล้วก็เห็นผลลัพธ์มาแล้วนะผมเดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งของรูปภาพและวิดีโอที่ผมได้ลองไปถ่ายมาเนาะก็คือทำออกมาได้โอเคเลยนะทุกคนในภาพของการถ่ายภาพมันจะเป็นภาพ landscape นะผมที่ถ่ายมา เป็นภาพที่คมชัดซูมเข้าไปก็ยังเห็น detail ที่ชัดเจนอาจจะมีความโดนเกลี่ยนิดหน่อยแต่ว่าออกมาได้ดีเลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้ให้ทุกคนได้ดูเป็นภาพชัดเจนจากภาพที่ผมได้ถ่ายมาด้วยเนาะอันนี้ก็จะเป็นภาพที่ทั้งเป็นภาพทั้งเป็นวิดีโอที่ถ่ายมาเนี่ยคุณภาพออกมาได้ดีเลยนะครับอันนี้เป็นตอนพลบค่ำเรื่องของการเก็บแสงตรงที่เป็นตัวไฟแบบนี้นะก็สามารถเก็บแสงได้ดีเลยนะครับเรามาดูเรื่องของภาพที่ผมได้ลองถ่ายมากันบ้างดีกว่านะผมว่าเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่กล้องหน้ากันก่อนกล้องหน้าเนี่ยเอาจริงๆมันมีอย่างหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเซลเท่าไหร่นะผมก็คือเรื่องของการที่ภาพกล้องที่ได้มาเนี่ยมันมีความซีดนิดนึงนะครับ อาจจะมีความแดงๆอยู่นะถ้าสมมติว่าปากเราแดงมากพอเนี่ยมันจะมีความแดงขึ้นมาให้ได้อยู่นะแต่ว่าใครที่ปกติแล้วที่อาจจะไม่ได้ทาลิปสติกหรือว่าทำให้ปากตัวเองแดงขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่มีสีเท่าไหร่นะผมภาพที่ได้มามันจะออกแนวซีดนิดนึงเนี่ยมันจะมีความโทนเหลืองนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้คนได้ดูเนาะว่าโทนภาพมันเป็นยังไงคือมันจะติดเหลืองจริงๆนะครับผมแล้วก็ติดความซีดนิดนึงในกล้องหน้าอันนี้จะเป็นเรื่องนึงที่อาจจะต้องให้ทุกคนได้สังเกตดูกันบ้างนิดนึงนะครับผมแต่ว่ามีการแก้วิธีการแก้ไขนะทุกคนก็คือสามารถเปิดโหมด Beauty นะครับผมให้หน้าเราเนียนแล้วก็ปากเราจะสว่างขึ้นมาได้นะครับก็สามารถที่จะเปิดใช้โหมด Beauty ได้นะเพื่อที่ brighten up หน้าหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มความสว่างหน้าของเราขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพจากกล้องหน้าที่ได้ลองถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูเนาะผมได้ลองถ่ายได้หลายโหมดอยู่นะเดี๋ยวไล่ให้ทุกคนได้ดูทีละอย่างเลยนะครับทีนี้ดูภาพที่มันเป็นภาพในเวลากลางวันกันบ้างดีกว่านะว่าถ่ายในที่ indoor ต่างๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับการถ่ายการเก็บแสงน่ะเป็นยังไงบ้างอันนี้คือภาพที่ผมได้ถ่ายมาผมรู้สึกว่ามันทำออกมาได้สวยเลยนะแล้วก็ความคมชัดเนี่ยแม้จะซูมไปอย่างนี้ก็คือชัดอยู่นะครับอันนี้คือเรื่องนี้ผ่านเลย ผมให้เลยเนี่ยผมรู้สึกผมชอบภาพเซตนี้มากอาจจะไม่ได้ดูมีอะไรมากนะแต่ว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมชอบมากเลยนะเรื่องของการเก็บแสงที่มันได้มาจากตรงนี้เก็บแสงจากป้ายตรงนี้นะผมออกมาได้ดีเลยการถ่าย outdoor landscape ต่างๆเนี่ยเก็บออกมาได้สวยเลยอันนี้เป็นตอนใกล้ๆเย็นแล้วนะครับที่ผมได้ลองไปถ่ายมาเนาะนี่ก็จะเป็นอันนี้เป็นวิดีโอเดี๋ยวลองให้ดูรูปภาพกันก่อนเนาะรูปภาพที่ได้มามีคุณภาพมากนะทุกคนนี่ ซูมเข้าไปก็ยังเห็น detail ที่ชัดเจนอยู่นะครับอันนี้บอกก่อนว่าตัวกล้องนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีเลนส์ tele ที่เราสามารถซูม x คูณ2เข้าไปได้แต่ว่าเราสามารถกดคูณ2ตรงตัวกล้องได้นะครับอย่างเราถ่ายภาพเนี่ยกดคูณ2เพิ่มเข้าไปอย่างนี้ได้ภาพนี้เป็นภาพที่ผมกดคูณ2ถ่ายเข้าไปนะครับนี่ความละเอียดที่ได้มาก็ถือว่ายังละเอียดชัดเจนอยู่นะเห็นไหมทุกคน เราก็ยังเห็นว่ามันเป็นโคมไฟหรือเขาเรียกว่าอะไรเป็นไฟที่มันเป็น ไฟสปอตไลท์อย่างนี้อยู่นะครับก็ยังเห็นชัดเจนอยู่นะนี่ไม่มีปัญหาอะไรเลยแม้ว่าจะเป็นการ crop ภาพเข้าไปก็ยังสวยงามอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของการถ่ายต้นไม้ต่างๆนะเฟื่องฟ้าที่ได้มามันเป็นความ natural tone เนาะสีที่เป็นโทนธรรมชาติเนี่ยก็จะได้เรื่องของภาพที่อาจจะได้เป็นภาพแนวโทนธรรมชาตินิดนึงหลายคนที่อาจจะติดภาพที่มันเป็นสีฉูดฉาดนะผมก็คนหนึ่งนะครับผมที่เวลาเราถ่ายกล้องมาถ่ายรูปมาเนี่ยอยากได้ภาพที่มันโทนฉูดฉาดเลยเนี่ย กล้องนี้อาจจะให้ทุกคนไม่ได้นะแต่ว่าทุกคนจะได้เรื่องของการ natural ความเป็นธรรมชาติมากขึ้นแบบนี้เลยนะครับทีนี้มาดูเรื่องของการถ่ายภาพตอนกลางคืนบ้างดีกว่าตอนกลางคืนน่ะการเก็บแสงต่างๆนั้นก็สามารถทำได้ดีเลยนะครับผมได้ลองถ่ายภาพหลายเซตอยู่นะเดี๋ยวผมให้ดูเลยว่าการถ่ายภาพอันนี้ผมกดชัตเตอร์เล่นๆนะทุกคนแต่ผมรู้สึกว่ามันเก็บภาพมันเก็บแสงได้สวยคือตั้งกล้องเฉยๆเลยนะแล้วก็เดินมาแล้วก็กดอย่างเงี้ยแล้วก็ยืนแล้วผมก็เห็นว่าเฮ้ยภาพที่ได้มามันสวยเลยอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นอีกภาพหนึ่งที่สวยอันนี้เป็นซีนที่ผมพยายามลองเซตดูนะแล้วก็เอามาถ่ายรูปดูว่าเป็นยังไงนะครับนี่ภาพที่ได้มาเห็นไหมทุกคนแสงบนใบหน้าต่างๆนั้นก็สามารถเก็บได้ดีเลยนะครับภาพที่ได้มาสวยเลยผมปัดให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับนี่ เป็นภาพที่พยายามลองจัดแสงให้มันดูเป็นกลางคืนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการถ่ายโหมด Portrait อย่างเงี้ย Portrait ก็สามารถเก็บเงาเก็บขอบได้ดีเลยนะนี่เห็นไหมในที่มืดเนี่ยผมก็สามารถทำออกมาได้ดีเลยภาพที่ได้มาในโหมด Portrait เนี่ยถือว่าทำได้โอเคเลยนะครับนี่ ทรงนี้เลยอันนี้ก็คือสวยผมชอบนะผมว่ามันสวยมากๆเลยนะครับ ถือว่าใครที่อาจจะซื้อไปนะไปเที่ยวไปปาร์ตี้ไปชิลๆร้านนั่งชิลแล้วก็อยากได้ภาพสวยๆนะกล้องนี้ก็ยังให้ทุกคนได้นะครับนี่เห็นไหมทุกคนเนี่ยซูมเข้าไปก็ยังคมนะจอนผมก็ยังคมเลยนะนี่มันเก็บแสงอะไรได้ดีนะทั้งหน้าทั้งตัวของการเบลอเนี่ยทุกคนเห็นไหมทุกคนจะเห็นว่าเรื่องของการเบลอที่เขาเบลอมาเนี่ยมันเก็บได้ดีเลยนะทุกคนเห็นไหมขอบทุกอย่างที่เขาเบลอมาให้เนี่ยโอเคเลยนะครับหรือว่าจะเป็นการถ่าย outdoor เนี่ยก็คืออีกเพิ่มเติมแล้วนี่ภาพที่ได้มาก็คือสวยผมว่าสวยเลยผมขึ้นให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆนะครับผมว่ามันโอเคเลยทุกคนผู้คนอยากได้ไปถ่ายรูปเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องของวิดีโอกันบ้างดีกว่าที่ถ่ายมาตั้งแต่วิดีโอที่ถ่ายตอนกลางคืนวิดีโอที่ถ่ายตอนกลางวันนี้เดี๋ยวผมให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเริ่มจากวิดีโอที่ผมถ่ายตอนกลางคืนแล้วผมรู้สึกชอบมากเลยนะวิดีโอนึงที่ผมถ่ายมาเนี่ยตัววิดีโอนี้เลยนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดแล้วในการถ่ายวิดีโอแล้วผมรู้สึกว่าแสงที่ได้มาทุกอย่างที่ได้มาเนี่ยในการถ่าย 4K มันคมชัดจริงๆนะแม้ในที่แสงน้อยขนาดนี้นะผมนี่ทุกคนภาพที่ได้มาเนี่ยเป็นแบบนี้เลยสวยงามมากอันนี้คือเป็นโหมดกล้องหลักนะผมก็คือถ่ายออกมาได้สวยแบบนี้เลยแต่ว่าผมให้ทุกคนดูกล้องวายบ้างมุมกว้างบ้างนะผมนี่ก็คือกล้องมุมกว้างที่ถ่ายออกมาได้สวยเหมือนกันนะทุกคนผมก็ทึ่งเหมือนกันนะจริงๆว่าแบบเฮ้ยมันได้ออกมาด้วยคมชัดแล้วก็เป็นมุมที่สวยแบบนี้เลยนะครับภาพที่ได้มาจากกล้องนี้ผมว่าเป็นกล้องที่คนเอาไปถ่ายได้อย่างสวยเลยไม่ว่าจะเป็นภาพหรือวิดีโอที่ได้มาเนาะหรือว่าเป็นตอนกลางวันเวลาไปเดินผมกันสั่นก็จะได้มาประมาณนี้เลยคุณภาพวิดีโอที่ได้มานะก็จะประมาณนี้เลยนะทีนี้เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งดีกว่าที่มันสามารถทำได้ก็คือเรื่องของการที่เราสามารถถ่ายวิดีโอจากเครื่องนี้แล้วก็แคป crop มาเป็นรูปภาพแล้วเนี่ยมันยังคมชัดอยู่นะครับเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูสัก2อันนะครับว่ามันจะคมชัดหรือเปล่านะครับผมจะไปที่คลิปนั้นที่ผมชอบนะผมชอบซีนนี้มากอย่างสมมติว่าผมมีวิดีโอนี้เนาะแล้วผมอยากเลือก ซีนที่ผมชอบนะผมจะว่าผมชอบซีนนี้นะครับเราสามารถที่จะกดไปที่หน้าจอแล้วจะเห็นไอคอนตรงนี้นะไอคอนนี้เนี่ยมันสามารถกดแล้วก็แคปหน้าจอเพื่อที่จะได้รูปภาพนี้มานะมันไม่ใช่การที่เรากดแคปแบบนี้ผมคือการที่เราเนี่ยกดจากตัวนี้แล้วก็แคปเป็นรูปภาพแบบนี้แล้วก็จะได้รูปภาพที่มันเนี่ยคมชัดเหมือนเดิมมาเลยนี่ก็จะได้นี่เป็นภาพเลยนะครับจากที่เราแคปจากวิดีโอมานี่ก็จะเห็นว่าทุกอย่างนะก็คมชัดอยู่นะครับนี่ซูมเข้าไปเนาะแบบนี้เลยเขาก็จะได้ภาพแบบนี้ไปโพสต์บน Social Media ของเราบางทีใครที่เดินไปเดินมาเอาไปเที่ยวอย่างที่ผมมีรูปนี้อย่างที่ผมมีวิดีโอนี้ผมก็จะไปเดินเนี่ยไปเดินโพสท่าโพสนู่นโพสนี่โพสนั่นแล้วเราก็จะหาช็อตที่เรารู้สึกว่ามันสวยแล้วท่าเราได้แล้วสมมติว่าท่านี้เราได้แล้ว เราก็สามารถที่จะกดแคปแบบนี้ก็จะได้ท่าเท่ๆเนี่ยเอาไปลงในตัวของ Social Media ของเราได้เลยสมมติแบบนี้เนาะอันนี้เป็นท่าที่ชอบที่สุดแล้วอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะแคปแล้วภาพแบบนี้แล้วก็เอาไปลงบน Social Media ของเราแล้วก็เอาไป crop ไปซูมแบบนี้ก็สามารถได้ภาพคมชัดเหมือนเดิมอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่สามารถไปใช้งานได้เลยนะครับส่วนเรื่องของการถ่ายเนี่ยผมว่ากล้องที่ได้มาเนี่ยคุณภาพแล้วการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเนี่ยถือว่าครอบคลุมมากเลยนะครับผมแต่ว่าเรื่องนึงเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นโทนสีที่ผมยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ก็คือเรื่องของกล้องหน้านะครับผมที่มันอาจจะออกโทนสีซีดนิดนึงเนาะโดยที่ถ้าเราอยากได้สีที่มันสดใสขึ้นมานิดนึงเนี่ยก็คือต้องเปิดโหมด Beauty ถึงจะทำให้หน้าของเราเนี่ย bright ขึ้นมานิดนึงแล้วก็มีสีมีความแบบปากแดงขึ้นมานิดนึงนะผมถึงจะทำแบบนั้นได้แต่ว่าโดยปกติทั่วไปกล้องเนี่ยมันทำออกเป็นโทนซีดไปนิดนึงดูเหมือนคนป่วยนิดนึงอันนี้ก็ติดเรื่องเดียวเลยนะเรื่องของกล้องนะผมแล้วก็เรื่องอื่นๆเรื่องต่างๆของการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอถ่ายคมชัดถ่าย crop มาแล้วคมชัดอยู่เนี่ยเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าโอเคเลยนะครับใครที่อยากตามเรื่องกล้องหรือว่าใครที่อยากได้กล้องไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้มันสวยๆนะผมว่า Galaxy A55 5G ตัวนี้เนี่ยก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งนะผมที่เหมาะสมเลยที่จะเอาไปใช้งานเรื่องของการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่าย vlog ลง TikTok ถ่าย vlog ลง Social Media ต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะผมตัวนี้ก็ถือว่ารับจบได้เลยนะครับต่อมานะผมเป็นเรื่องของการใช้งานทั่วไปกันบ้างดีกว่าว่าประสบการณ์การใช้งานทั่วไปเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับใครที่อาจจะอยากเปลี่ยนสายหรือว่าอยากเข้ามาในวงการของ Samsung Galaxy บ้างนะครับผมจะรู้สึกยังไงหรือว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจให้ใช้บ้างนอกจากเรื่องของการใช้งานกล้องเรื่องของการใช้งานถ่ายวิดีโอเล่นเกมต่างๆ performance ต่างๆที่เขานำเสนอกันมาเรื่องของการใช้งานทั่วไปที่เราจะใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันมีอะไรที่มันเป็นจุดเด่นหรือว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับอันนี้ผมพูดก่อนนะผมการใช้งานทั่วไปผมอาจจะนำเสนอให้ในตัว Galaxy A55 ตัวเดียวนะผมเพราะว่าเบื้องต้นการใช้งานทั่วไปจริงๆทั้งสองรุ่นเนี่ยมันก็ใช้งานไม่ต่างกันผมฟีเจอร์แต่ละอย่างที่มันมีมาให้ใช้ทางลัดคีย์ลัดต่างๆที่เราได้ลองใช้เนี่ยมันก็ไม่ต่างกันนะผมเราก็เลยจะลองใช้ให้ทุกคนดูในตัวของ Galaxy A55 5G ตัวนี้ 1 ตัวนะผมเผื่อที่จะได้ดูแล้วมันกระชับมากขึ้นจะได้เป็นคลิปยาวเกินไปให้ทุกคนดูจนเบื่อนะครับเรื่องการใช้งานทั่วไปเนี่ยจริงๆมันมีหลายอย่างที่ผมรู้สึกว่าพอใช้งานมาแล้วเนี่ยผมก็ชอบเหมือนกันนะก็คืออย่างเรื่องอย่างแรกเนี่ยผมสามารถกด double click ตรงปุ่ม power นี้นะผมเพื่อที่จะเข้าในโหมดกล้องได้มันก็จะสะดวกสบายในการที่บางทีเราเจอเหตุการณ์ที่มันแบบเร็วมากที่เราต้องการใช้กล้องเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องมา ทำ manual แบบปลดล็อกหรือว่ากดอย่างนี้นะครับผมเพื่อที่จะมันช้าบางทีมันโลกนะครับ ก็สามารถกดนี้double click 2รอบ แล้วก็เข้าตัวกล้องได้เลย อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำหรับใครที่อาจจะย้ายมาเป็นสาวกซัมซุงใหม่ๆเนาะแล้วก็เผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมอันนี้ก็แนะนำให้ทุกคนได้ใช้งานกันเหมือนกันต่อมาเป็นอีกอันนึงนะครับผมที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการใช้งาน one hand mode หรือว่าการใช้งานโหมดหน้าจอให้มันเล็กลงสำหรับใครที่อาจจะใช้งานมือเดียวหรือว่าใครที่มือเล็กนะผมแล้วก็ใช้งานที่มันเป็นเต็มจอแบบนี้ไม่สะดวกมันเอื้อมไปไม่ถึงอีกฝั่งหนึ่งนะเราสามารถเปิดใช้งาน one hand mode หรือว่าโหมดมือเดียวได้นะครับโดยวิธีการเนี่ยไม่ยากเลยนะมาที่การ setting นะครับแล้วก็ไปที่ bar search เลยนะแล้วก็กด one hand mode เลยนะครับก็จะเห็นตัวนี้ one handed mode นะครับกดเข้าไปตรงคำว่า one hand mode เนี่ยก็สามารถกดเปิดได้เลยนะแล้วก็สามารถเลือกได้ว่า เราใช้เป็น gesture นะครับผมที่มันเป็นการสไวด์ขึ้นมาเพื่อเปิด one hand mode หรือว่าเป็น button นะครับผมเป็นปุ่มกดแบบนี้ที่เราขึ้นมาอยู่นี้เนาะเพื่อที่จะกดเข้าสู่ one hand mode ได้ โดยวิธีการกดเข้าสู่ one hand mode เวลาเราเปิดในตัวของตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะเราเปิดให้มัน activate ตัวของฟีเจอร์นี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถกด double click ตรงจุดตรงนี้ได้เลยนะ มันก็จะเป็นหน้าจอเล็กๆแบบนี้ให้เราได้เลย สามารถปรับได้ทุกที่เลยนะผมไม่ว่าจะเป็นการปรับไปอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแบบนี้ ใครที่ถนัดข้างไหนก็สามารถใช้งานได้เลยนะหรือว่าจะขยับให้มันอยู่ข้างล่าง ขยับให้มันขึ้นข้างบนนิดนึงเพื่อใครที่ต้องการให้มันใช้งานได้ เล็กๆเนาะไม่ต้องเยอะไม่ต้องใหญ่มากอย่างเงี้ยกดอะไรให้มันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ก็สามารถที่จะเปิดโหมดนี้ใช้งานได้ผมถ้าจะกดให้มันอยู่โหมดเดิมก็สามารถกดตรงปุ่ม Home แบบนี้ได้เหมือนเดิมนะครับกด double tap เหมือนเดิม หรือว่าคลิก 2 ครั้งเหมือนเดิมนะเพื่อที่จะเปิดปิดโหมด one hand mode หรือว่าโหมดมือเดียวนะครับต่อมาคือเรื่องของ navigation นะผมก็คือตัวของจุด 3 จุดหรือว่าไอคอน 3 ไอคอนนี้นะผมที่เอาไว้เข้าปุ่ม Home เอาไว้ย้อนกลับ เอาไว้ดูรายการล่าสุดอย่างนี้นะครับเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนมันได้เนาะก็คือ อาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับใครหลายคนอาจจะหลายคนก็รู้อยู่แล้วนะไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมนะผมก็คือกดคำว่า navigation นะเราจะเห็นคำว่า navigation bar ตัวนี้นะกดเข้าไป แล้วเราเลื่อนลงมาเราจะเห็นคำว่า navigation bar ตัวนี้กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดคำว่า more option นะทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีให้เราเลือกนะผมว่าเราเนี่ยจะทำให้ตัวของการเปิดรายการล่าสุดปุ่ม home ปุ่มย้อนกลับเนี่ยสลับข้างกันไหมเผื่อใครที่ถนัดซ้ายขวาต่างๆ แล้วมันไม่ถนัดนะผมก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนได้แบบนี้สลับกันให้มันเป็นสองข้างแบบนี้นะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะผมก็คือปุ่มสไวป์แบบนี้นะเวลาเราใช้งานตัวของปุ่มกดย้อนกลับต่างๆ แล้วมันไม่สะดวกเนาะใช้งาน swipe button แบบนี้มันง่ายกว่าย้อนกลับไปมา มันใช้งานได้ง่าย ๆ เลย อย่างสมมติว่าเราสามารถจะย้อนกลับแล้วก็กดสไลด์ข้างๆ แบบนี้มันก็ง่ายกว่าปัดทิ้งอย่างเงี้ยใครที่สะดวกแบบไหนก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะผมในตัวของ การตั้งค่า navigation bar เล็กน้อยนะครับผมสำหรับใครที่อาจจะย้ายมาใช้งาน Samsung ครั้งแรกนะครับหรือว่าการใช้งานแถบบาร์ข้างๆที่มันสามารถสไลด์ขึ้นมาอย่างนี้ได้นะผมเราสามารถที่จะเข้าแอปอื่นๆอยู่เนี่ยแล้วก็สไลด์เปิดแอปอย่างนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็เลือกดูได้เลยว่าเราจะเข้าแอปไหนต่อไป ให้ดูว่าในโทรศัพท์เรามีแอปไหนบ้างที่อยากจะเล่นต่อเข้าไปให้มันค้นหาได้ง่ายมากขึ้น โดยผ่านตัวของบาร์สไลด์แท็บนี้ได้เลย หรือว่าการ customize ให้แอปนะผมที่เราอยากให้มันเป็นแอปที่มันอยู่บนบาร์นี้ให้เราเป็นแอปทางลัดนะครับเพื่อที่จะเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นก็สามารถเลือกเก็บไว้นี่ได้เลยนะหรือว่าอีกอย่างหนึงผมในการตั้งค่าบาร์นี้ เราสามารถที่จะกดตัวของไอคอนเล็กๆเนี่ยผมที่เป็นไอคอนตั้งค่า เข้าไปเลือก panel ได้นะผมว่าเราจะให้ panel ตัวนี้เนี่ยมันบอกอะไรนอกจากที่จะเป็นแอปเฉยๆ อาจจะบอกเรื่องของ people อาจจะบอกเรื่องของ smart select เรื่อง task เรื่องของพยากรณ์อากาศการตั้งค่าต่างๆ remind clipboard อะไรเงี้ยเราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่า panel นี้จะให้มันแสดงผลอะไรบ้าง แล้วก็กลับมาดูที่ panel ของเราเราก็จะเห็นนะครับผมว่า มันมีให้เลือกเยอะเนี่ยทุกคนก็สามารถสไลด์ดูได้เลยว่าที่เราเลือก panel มาเมื่อกี้เราก็สามารถดูเป็นทางลัดได้เลยนะผมว่า panel ตัวนี้เนี่ยมันโชว์อะไรบ้าง แล้วก็มันมีอะไรบ้างที่เราต้องการเราสามารถแก้ไข edit ตามใจเราได้เลยว่า แต่ละส่วนเราอยากให้มันมีอะไรอย่างนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยง่ายนะผมในเรื่องของการที่ใช้งานโทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ยได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในการ take screenshot อย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องกดตัวของปุ่มที่มันเป็น power แล้วก็ปุ่มลดเสียง หรือว่าไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้นะครับผมเราสามารถตั้งค่าให้มันอยู่ในตัวของ panel นี้ได้นะครับ เพื่อที่จะให้มันกด screenshot ได้ง่ายมากขึ้นอย่างเงี้ยก็สามารถตั้งค่าได้หมดเลยนะ ย้ำอีกทีนะผมเผื่อใครที่ยังไม่เข้าใจเนาะก็คือ มันจะมีตัวขาวๆข้างๆนี้เนาะเราสามารถที่จะปัดมันขึ้นมาได้ แล้วก็กดตั้งค่าตัวนี้ไอคอนตัวนี้นะผมเข้าไปตั้งค่าได้เลยว่า อยากจะให้มันโชว์ panel อะไรบ้างนะ ผมต้องการแค่ 2 อย่างนี้เนาะที่จะเป็นแอป แล้วก็เป็น task ที่มันคำสั่งเมื่อกี้ที่มันสามารถสั่งเป็นทางลัดได้ ผมก็เลือกแค่ 2 อย่างนี้แล้วก็ย้อนกลับมา แล้วก็เวลาสไลด์มาผมก็จะเห็นนะแอปที่ผมใช้งานล่าสุดแอปที่ผมเลือกเป็นแอปโปรดแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น คำสั่งนะผมทำให้มันสามารถเปิดกล้องวิดีโอ เปิดเสียง เปิดนาฬิกาปลุกต่างๆ ถ่าย screenshot อย่างเงี้ยก็สามารถตั้งค่าแบบนี้ได้ มันก็ทำให้เราสามารถใช้งาน Galaxy A Series ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วตัวนี้ยังมีตัวของ Always on Display เหมือนเดิมผมก็สามารถเปิดใช้งานได้เหมือนกัน แล้วก็การ Customize หรือว่าการตกแต่งหน้าจอเป็น Lock Screen เนี่ยก็สามารถตกแต่งได้นะ คือจะตกแต่งนาฬิกา เปลี่ยนนาฬิกาให้มันเป็นรูปแบบแต่รูปแบบ เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรเนี่ยคือสามารถเปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะครับผมหรือว่าการเพิ่ม widget เข้ามานั้นก็สามารถเพิ่มได้นะผมใครที่มีอะไรสำคัญสำคัญอยากให้มันอยู่ตรงหน้าจอ Lock Screen ก็สามารถเพิ่มเข้ามาแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่คิดว่าหลายคนก็น่าจะชอบเหมือนกันคือการที่ตัวเครื่องนี้เนี่ยมี RAM Plus นะผมที่มันสามารถเพิ่มแรมให้กับตัวเครื่องได้เนาะเราสามารถที่จะกดเข้าไปแล้วก็ดูนี่เลย search คำว่าแรมจะเจอ RAM Plus ขึ้นมานะผมมันก็จะตรวจสอบดูว่าตัวเครื่องเราเนี่ยมีแรมเท่าไหร่นะแล้วก็ เราสามารถเลื่อนมาข้างล่างสุดแบบนี้นะเราก็จะเห็นคำว่า RAM Plus กดเข้าไปเลยนะทุกคนมันจะมี RAM Plus เนี่ยมันจะเอา ROM ของเราเนี่ยมาสับเปลี่ยนให้มันเป็น RAM เนาะก็คือเราจะได้เป็น Virtual RAM เข้ามาใช้นะมีให้เลือกตั้งแต่2 กิก 4 กิก 6 กิกแล้วก็8 กิกเลยนะก็สามารถเลือกได้เลยนะใครที่อยากเอาความจำมาใช้มากน้อยแค่ไหน ก็สามารถติ๊กได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเพิ่มความรุนแรงให้กับตัวเครื่องได้นะครับตัวนี้ความร้อนมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับตัวของ Galaxy A55 5G ตัวนี้นะผม Vapor Chamber หรือว่าตัวระบายความร้อนของเขาเนี่ยใหญ่ขึ้นกว่าเดิมถึง 74% นะผมก็เรื่องของความร้อนเนี่ยเล่นเป็นชั่วโมงผมยังไม่ร้อนเลยก็คือถามว่ามันร้อนไหมมันอุ่นแค่นิดเดียวมันแบบจิ้มจิ้มตรงนี้แบบนิดหน่อยเหมือนอุ่นๆเหมือนจับผิวเราประมาณนี้เลยนะครับผมไม่ได้ร้อนมากนะอันนี้ยืนยันอีกเสียงหนึ่งว่าจะมีอีกเรื่องหนึ่งเนาะที่มันกินเรื่องของความร้อนหรือว่าการระบายความร้อนได้เยอะเหมือนกันก็คือเรื่องของการเอาไปถ่ายวิดีโอข้างนอกนะก็เอาไปถ่ายวันหนึ่งที่ผมออกไปถ่ายวิดีโอนะผมไปลอง test การถ่ายวิดีโอต่างๆเนี่ยถามว่าร้อนไหมมันร้อนนะครับผมร้อนอุ่นๆนิดนึงนะแต่ว่าไม่ได้ร้อนแบบร้อนจี๋จนต้องเครื่อง lag หรือว่าแบบต้องหยุดกล้องการถ่ายวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยยังไม่เกิดเหตุการณ์นั้นนะครับก็คือสามารถเอาไปถ่ายข้างนอกได้อย่างสบายอยู่ แล้วก็ไม่มีอาการที่จะมา lag เครื่องช้าอะไรต่างๆนะความร้อนก็ถือว่าระบายออกไปได้ดีเลย อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ผมเจอแล้วผมก็รู้สึกเฮ้ยมันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะในการถ่ายวิดีโอทั้งวันทั้งนอกเนี่ยแล้วทำให้เครื่องที่แบบใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ร้อนแล้วก็ไม่ lag ไม่เจอปัญหาเรื่องของการค้างเรื่องของการต้องกดหยุดต้องพักเครื่องอะไรเงี้ยไม่มีแล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งในผมในการใช้งานที่ผมบอกเลยว่าทุกคนน่าจะตัดสินใจได้ง่ายมาก ที่จะซื้อมันเนี่ยครับผมก็คือตัวของดีไซน์ของเขานะผมที่ออกมาได้สวยงามมากที่เป็นตัวของกระจกนะผมฝาหลังแล้วก็ขอบที่เป็นโลหะนะผมแล้วก็มีดีไซน์ที่เป็นเส้นๆด้วย แล้วก็มี key island ที่ทำให้เราสามารถจับเข้ามือแล้วก็กดปุ่มต่างๆ ได้ง่ายสบายมากยิ่งขึ้นนะครับบอกเลยว่าตัวนี้นะราคาแค่หลักหมื่น แต่ว่าได้ความพรีเมียมที่เหมือนซื้อราคาหลายหมื่นเลย ใครที่ชอบมือถือทรงเหลี่ยมด้วยนะ ใครที่ชอบมือถือที่ถือแล้วนะมันดูพรีเมียมมันดูมีน้ำหนักพอดีพอสมควร แล้วก็จับไปจับมาแล้วมันมีความจับโดนโลหะจับโดนกระจกต่างๆ แล้วเหมือนเราถืออยู่แล้วมันฟินมากเลยทุกคนนะวันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมชอบมือถือทรงเหลี่ยมอยู่แล้วใครที่ติดตามรีวิวผมก็จะบอกมาตลอดนะผมว่ามือถือทรงเหลี่ยมเนี่ยผมชอบมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันออกแบบมาได้ดีจริงๆนะผมในเรื่องของดีไซน์ที่ได้โลหะมาเป็นขอบข้าง แล้วก็กระจกเป็นฝาหลังแบบนี้เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเราเวลาเราจับเนี่ยมันมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวของกระจกที่เขาใช้มาเป็นหน้าจอเนี่ยก็คือเป็น Gorilla Glass 7 Plus ผมก็จะมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นด้วยนะแถมยังมีตัวของกันน้ำกันฝุ่น IP67 อีกนะผมป้องกันการดำน้ำลึกได้ 1 เมตรใน 30 นาทีนะผมก็สามารถเอาไปใช้ได้เลย มันสวยพรีเมียมจริงๆนะทุกคนใครที่อยากได้เนี่ยผมแนะนำให้ซื้อเลยอย่างสีตัวนี้ก็คือ Awesome Ice Blue ที่ผมถืออยู่นะ ตัวนี้เป็นสีที่สวยมากๆจริงๆที่ผมถืออยู่ มันจะมีความฟ้าเล็กนิดๆหน่อยๆนะผมไม่ได้ฟ้าแบบฟ้าเข้ม แล้วก็มันมีความละมุนอยู่นะ ใครที่อาจจะได้เห็นในคลิปที่ผมเคยอัพลง TikTok ไป หรือว่าใครที่เห็นคลิปตรงนี้อาจจะรู้สึกเฮ้ยมันดูเป็นสีขาวจังเลย แต่ว่า ภาพในตาที่ได้เห็นจริงๆนะผมภาพดวงตาที่เราเห็นจริงๆมันอาจจะมีความขาวนิดนึงแต่ว่ามันจะเป็นขาวอมฟ้านะผมที่เป็นสีสวยบอกเลยว่าใครได้ลองไปจับเครื่องจริงจะรู้สึกว่ามันสวยจริงๆนะผมทั้งเรื่องของขอบดีไซน์เรื่องของสีต่างๆเนาะใครที่อยากได้เขาก็มี 3 สีให้เลือกด้วยกันก็สามารถไปลองเลือกกันได้เนาะสี 3 สีมีสีอะไรบ้างคือตัว Awesome Ice Blue Awesome Navy แล้วก็ Awesome Lilac นะผมก็สามารถสั่งซื้อได้เลยชอบตัวไหนชอบสีไหนก็สามารถเลือกได้เลยสามารถไปจับเครื่องดูก่อนได้ผมมันจะดีอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าว่าเฮ้ยจับแล้วมันดูพรีเมียมมากๆเลยก็สามารถไปลองจับกันก่อนได้นะครับตัวนี้ก็จะมี 2 ตัวให้เลือกด้วยกันนะผม2ราคาด้วยกันนะก็คือ RAM 8 GB ROM 128 GB แล้วก็ RAM 12 GB ROM 256 GB นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 13,999 บาท แล้วก็ราคาสูงสุดอยู่ที่ 15,999 บาทนะครับตัวนี้สามารถหาซื้อกันได้เลยนะมีวางขายแล้วทุกที่นะผมจะเป็นช็อปออนไลน์หรือว่าช็อปออฟไลน์หรือไปเดินหน้าช็อปไปลองจับเครื่องดูก่อนได้นะมาที่อีกตัวกันบ้างดีกว่าคือตัวของ Galaxy A35 5G นะตัวนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันนะผมรอบนี้ก็ได้ RAM 8 GB แล้วก็ชิปประมวลผลเป็น Exynos 1380 มาใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานทั่วไป การใช้งานกล้องหรือว่า performance การเล่นเกมต่างๆเนี่ยเครื่องนี้ก็ทำได้ดีเลยนะครับมาดูที่เรื่องของการถ่ายภาพของตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับเรื่องของภาพของเครื่องนี้ผมก็จะได้ภาพสีสันสวยงามนะจริงๆภาพในตัวของ Galaxy A35 5G ตัวนี้นะครับอาจจะดูสดกว่าของตัว Galaxy A55 5G เนาะเพราะว่าเขาเนี่ยใช้เซ็นเซอร์คนละตัวนะครับมันเลยทำให้ภาพหรือสีสันที่ได้มาเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับตัวของ Galaxy A35 5G ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความดันแสงดันสีให้มันสว่างหรือว่าสดใสสุดฉาดขึ้นมานะครับแต่ว่าภาพหรือว่าวิดีโอที่ได้มาเนี่ยก็จะมีความคมชัดเหมือนกันนะถ่ายภาพออกมาได้สวยสดงดงามเหมือนกันเลยนะทุกคนคือไม่หนีกันไปเลยนะผมเรื่องของภาพแล้วก็วิดีโอที่ได้ลองถ่ายมา เรื่องของการใช้งานต่างๆเนี่ยก็ใช้งานได้ลื่นไหลนะผมแรม8 GB ที่ได้มาแล้วก็ Exynos 1380 ที่ให้มานะก็สามารถทำได้ดีเลย เรื่องของการเล่นความบันเทิงนะผมการดูหนังฟังเพลงต่างๆ เสียงที่ได้มาลำโพงที่ได้มาก็ถือว่าคุณภาพเลยนะผมไม่มีปัญหาเรื่องของการใช้งานทั่วไปเลยนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้งานที่เป็นฟังก์ชันต่างๆ ที่ผมได้นำเสนอไปในตัวของ Galaxy A55 5G ตัวนั้นนะทุกคนก็สามารถใช้งานในตัวของ Galaxy A35 5G ตัวนี้ได้ผมไม่ว่าจะเป็นการดับเบิลคลิกเปิดกล้องต่างๆ หรือว่าฟังก์ชันต่างๆ ที่เราได้นำเสนอไปนะครับแล้วตัวของ Galaxy A35 5G ตัวนี้ดีไซน์ผมก็จะเป็นฝาหลังเป็นกระจกแบบนี้สวยงามเลยนะครับถ้าใครที่อยากได้ Galaxy A35 5G ตัวนี้แล้วก็อยากรู้ว่ามันมีอะไรแตกต่างจาก A55 5G ที่เปิดตัวมาพร้อมกันบ้างนะครับก็คืออย่างแรกเนี่ยเรื่องของการถ่ายวิดีโอ 4K คมชัดเนี่ยได้เหมือนกันนะแต่ว่าตัว Galaxy A35 5G ตัวนี้นะครับจะถ่ายวิดีโอ 4K ได้แค่กล้องหลักตรงกล้องหลังแล้วก็กล้องหน้าเท่านั้น 2 ตัวเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังถ่ายวิดีโอ 4K HDR บนกล้องหลักเหมือนกันได้นะครับ แล้วก็เรื่องของดีไซน์ที่อาจจะไม่ได้เหมือนกันในเรื่องของวัสดุนะครับผม เรื่องของการฝาหลังกระจกเนี่ยอาจจะได้เหมือนกันแต่ว่าขอบข้างอาจจะไม่ได้เป็นโลหะเหมือนตัวของ Galaxy A5 5G นะครับ แล้วก็เรื่องของสเปคกล้องที่จะแตกต่างกันนิดนึงนะผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เน้นเรื่องของความคุ้มค่าเนาะ ใครที่อยากได้โทรศัพท์ที่อาจจะไม่ได้ถึง Galaxy A55 นะผมเป็นสาวกของ Galaxy A35 เนี่ยก็สามารถที่จะสั่งซื้อรุ่นนี้ไปใช้ได้นะผม ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีมีคุณภาพจริงๆนะผมจริงๆถ้าดูแบบนี้ก็จริงๆก็แทบจะแยกไม่ออกนะผมว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะครับผมจริงๆก็มี detail เล็กน้อยเนาะให้ดูจากภายนอกแล้วก็ ภายในเรื่องของ performance ต่างๆ เฉยๆนะผมที่อาจจะใช้ชิปประมวลผลต่างกัน แล้วก็มีแรมมีรอมให้เลือกต่างกันนิดนึงนะครับผมเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถไปตัดสินใจเองได้ว่าจะเลือกรุ่นไหนไปใช้กันนะครับ และตัวของ Galaxy A35 5G ตัวนี้ผมราคาวางขายนะจะอยู่ที่ 11,999 บาทผมราคาก็จะถูกลงกว่า Galaxy A55 5G ตัวนี้นะผมใครที่อยากได้รุ่นไหนอยากได้ตัวไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะ ทั้ง 2 รุ่นนี้บอกเลยว่าใครที่อยากได้มือถือที่มันครอบคลุมการใช้งานจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเอาไว้ทำงานจริงๆ เอาไว้เล่นเกม อยากได้สเปคที่แรงอยากได้กล้องที่ดีนะตัวนี้ครอบคลุมใช้งานได้ดีจริงๆทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับเผื่อใครที่สนใจก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยตัดสินใจให้คนได้นะผมไม่ว่าจะเป็นการใช้งานตั้งแต่ใช้งานทั่วไปเนาะไปจนถึงการใช้งานที่ทุกคนอาจจะใช้งานในการซื้อมือถือสักเครื่องนึงเนี่ยอาจจะซื้อไปใช้งานจริงๆในเรื่องของการใช้งานการเล่นเกม การดูหนังฟังเพลง การดู YouTube การเล่น Social Media หรืออาจจะไปอัพ story ต่างๆ เอาไปทำงานบ้างในผมบางส่วนเนาะก็สามารถพิจารณาได้แล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับยังไงใครมีคำถามเพิ่มเติมอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Galaxy A Series ทั้ง 2 รุ่นนี้อีก สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันเพิ่มเติมได้เลยนะเผื่อเราจะมาคุยกันเพิ่มเติมว่าเฮ้ยมีเรื่องไหนอีกบ้างที่อยากจะรู้เพิ่มเติมหรือว่ามีเรื่องไหนบ้างที่อยากจะให้ทดสอบเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะแล้วเดี๋ยวผมจะมาลองทำเพิ่มเติมให้ทุกคนได้ดูนะครับขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาถึงจุดนี้ผมแล้วก็พบกันใหม่นะผมและนี่คือทั้งหมดจาก DK Land ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ